สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือทารอตคาร์ด คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตคาร์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกันย์ Virgo ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 สิงหาคม ถึง 23 กันยายน เป็นการทำนายประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ The Devil The High Priestess 4 ดาบ อัศวินถือถ้วย The Chariot 8 ถ้วย 10 ถ้วย 8 ดาบ 4 เหรียญ 7 ไม้เท้า นิสัย ตัวตน เป็นคนที่มีเสน่ห์ รูปลักษณ์ดูดีมีเสน่ห์ ชวนหลงไหล ไม่ค่อยเก่งทางด้านการคำนวณ มักเก่งทางด้านศิลป์ ด้านอาร์ต ตาสว่างยามค่ำคืน เป็นคนที่ปล่อยวางทุกอย่าง ถ้าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ก็จะปล่อยเอาไว้ก่อน ทิ้งเอาไว้ก่อน ชีวิตต้องอาศัยอยู่ไกลบ้าน ไกลถิ่นฐานเกิด การเรียนการศึกษาต้องมีความเชื่อมั่นมั่นใจ มีการแข่งขันสูงหรือคนรอบข้างบังคับให้เกิดการแข่งขัน ต้องใช้ต้นทุนจากรูปลักษณ์ของตนเอง ในการต่อยอด ค่าเล่าเรียนหรือค่าเทอมแพงมาก ต้องหาความรู้เพิ่มมากขึ้น นอกตำรา สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ มนุษย์ การบริหาร การจัดการ การศึกษา นิเทศ ศิลปะ ออกแบบ ช่างศิลป์ วิศวะ การงาน อาชีพ มีการแข่งขันที่สูงมาก ต้องเก่งหรือต้องใช้ได้หลายภาษา อาจจะมีการฝึกประสบการณ์หรือเพิ่มพูนประสบการณ์ด้วยการศึกษาดูงานหรือส่งไปศึกษาดูงานหรือไปเรียนรู้เพิ่มเติม ยังต่างถิ่นต่างแดน บางอย่างต้องใช้เวลาในการแก้ไข ส่วนใหญ่การทำงานจะใส่หน้ากากเข้าหากันไม่ค่อยมีความจริงใจ ประเภทงาน ประเภทอาชีพ ชนิดงาน ชนิดอาชีพ ผู้กำกับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังวงการบันเทิงหรือการบันเทิง ผู้จัดการดาราศิลปิน นักแสดง นักออกแบบของสวยงาม ช่างศิลป์ หรือวิศวกรด้านงานศิลป์ นักวิเคราะห์ นักวิชาการ การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ได้รับตามความเหมาะสมของภาระหน้าที่ ไม่มีเงินเก็บออม เงินส่วนใหญ่ได้มาก็จะหมดไปกับการใช้แก้ปัญหาของงาน และส่วนใหญ่จะใช้ซื้อความสุขของตนเอง ไม่มีโชคมีลาภทางด้านการเงินหรือการเสี่ยง สุขภาพ อุบัติเหตุ ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ควรระวังเรื่องหน้ามืด อ่อนเพลีย ง่วงนอนบ่อยๆ แล้วก็อาการตึงบ่าไหล่หลัง ที่เกิดจากกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็น ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบคนใกล้ตัว หรือจากญาติพี่น้อง หรือจากเพื่อนฝูง หรือจากการเดินทางไปทำงาน หรือจากที่อยู่อาศัยที่อยู่ไกลบ้าน เป็นคนที่วัยใกล้เคียงกัน พูดจาดี พูดจาหวาน ดูดี ดูมีเสน่ห์ คนไม่โสด ส่วนใหญ่จะคบกันหรือแต่งงานกันด้วยการตกหลุมรักจากภายนอก มักมีปัญหามักทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ แล้วก็ไม่ค่อยปรับตัวเข้าหากัน คิดแต่เรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียว ควรจะปรับตัวเข้าหากันพูดคุยกันบ้าง